นิทานชาดกเรื่อง วัยรุ่นวุ่นรัก ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภลูกสาวเศรษฐี ชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ที่หอบผ้าหนีตามชายค่อมไป ได้ตัดอดีตนิทานมาสาธกว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นเศรษฐีมีลูกสาวกำลังเป็นวัยรุ่นอยู่คนหนึ่ง นางเห็นเครื่องสักการะที่เขาจัดทำให้โคอุสภราช คือหัวหน้าโคในบ้านของตน แล้วถามพี่เลี้ยงว่า พี่โคตัวนี้เป็นอะไร เขาถึงประดับถึงเพียงนี้ พี่เลี้ยงตอบว่า นายหญิงเขาเรียกโคอุสภราชจ้า นางคิดว่า โคที่ได้รับยกย่องว่าเป็นใหญ่จะมีโหนกที่หลัง ถ้าเช่นนั้นชายผู้เป็นใหญ่ก็คงจะมีโหนกขึ้นกลางหลังเช่นกัน วันหนึ่งเมื่อเห็นชายหลังค่อมคนหนึ่งระหว่างทาง จึงเข้าใจว่า ชายคนนี้เป็นบุรุษอุสภราช เราควรจะเป็นภรรยาของเขา จึงใช้พี่เลี้ยงไปบอกเขาให้ไปรออยู่ปากทาง ลูกสาวเศรษฐีจะไปด้วย นางได้ห่อสิ่งของมีค่าหนีตามชายค่อมนั้นไป เศรษฐีพอทราบว่าลูกสาวหนีตามชายค่อมไป ก็ออกติดตามเพื่อนำกลับมาบ้าน ฝ่ายลูกสาวเศรษฐีกับชายค่อมเดินทางกันทั้งคืนไม่ได้พักผ่อน ชายค่อมถูกความหนาวเหน็บตลอดคืนรุ่งแจ้ง โรคเก่าได้กำเริบขึ้นเดินต่อไปไม่ได้ จึงแวะลงข้างทางนอนขดตัวอยู่ เศรษฐีและคณะตามมาทัน เห็นลูกสาวนั่งอยู่ข้างๆชายค่อมนั้น จึงเข้าไปสนทนาด้วยและพูดว่า ลูกรักเรื่องนี้เจ้าคิดคนเดียวไม่ได้นะ ชายค่อมผู้โง่เขลานี้ จะนำทางเป็นที่พึ่งของเจ้าไม่ได้แน่ ลูกรักเจ้าไม่สมควรจะไปกับชายค่อมผู้นี้ดอกนะ ลูกสาวตอบว่า ลูกเข้าใจว่าชายค่อมเป็นคนองอาจจึงได้รักใคร่เขา เขานอนตัวคดอยู่อย่างนี้ดุจคันพิณที่สายขาด เศรษฐีได้นำลูกสาวกลับคืนบ้านของตน และให้แต่งงานกับลูกชายเศรษฐีชาวเมือง ในเวลาต่อมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า วัยรุ่นปัจจุบันมักจะทำตามใจตนเอง ควรถือนิทานเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง ลูกที่ดีควรยึดถือคำพูดของพ่อแม่เป็นเกณฑ์